พระศาสดาตรัสบอกไว้ตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว พระมหากัสสปะเนี่ยบอกว่าทำไมแต่ก่อนเนี่ยสิกขาบทไม่มีเนี่ยพระอรหันต์มีมากมาย แต่เดี๋ยวนี้สิกขาบทมีมากแต่พระอรหันต์มีน้อย พระศาสดาบอกว่า เมื่อหมู่สัตว์เลวลง เราช่วงเนี้ยครับ อยู่ในยุคขาลงของมนุษย์ มนุษย์จะมีศีลธรรมเสื่อมลงเรื่อยๆหมู่สัตว์กำลังเลวลง ศาสดาจะต้องบัญญัติวินัยบัญญัติสิกขาบทออกมามากขึ้น ซึ่งก็ทำให้ความเป็นอรหันต์นั้นลดลงน้อยลง ดังนั้นเหตุปัจจัยก็คือ หมู่สัตว์กำลังเสื่อมลงครับ และจะเสื่อมลงจนกระทั่งมนุษย์อายุเหลือ10 ปีครับพระศาสดาพยากรณ์ไว้ จากปัจจุบัน100 ปีเดิม91 กัปที่แล้ว มนุษย์มีอายุ 80,000 ปี พระพุทธเจ้านามว่าวิปัสสีมาตรัสรู้31 กัปที่แล้วพระเจ้านามว่าสิกขีมาตรัสรู้ ระยะนั้นเกิดมีผู้เจ้าเกิดมาเป็นระยะระยะมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอายุ100 ปี มนุษย์อายุ100 ปีพระพุทธเจ้านามว่าตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ย ชื่อสมณะโคตมะเนี่ย ได้มาตรัสรู้ และจากนั้นเนี่ยมนุษย์จะอายุลดลงไปเรื่อยๆเหลือ10 ปี เครื่องสังเกตผู้หญิงอายุ5 ปีจะมีบุตร กุลเชษฐาปจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อม สูงต่ำจะหมดไป มนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้า เนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยอาหารปลานี่จะหมดจากโลก เกิดการสมสู่สัมส่อนเรียกสัมมเพศ เหมือนกับแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้า ทุกคนจะมีอาวุธในมือฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา และพระองค์บอกจะเกิดสัตถันตรกัปเนี่ยฆ่ากันตายตลอด7 วัน จะหลงเหลือมนุษย์อีกเพียงเล็กน้อย ที่รอดจากการฆ่ากันตลอดทั้งโลก แล้วเริ่มฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ มนุษย์ก็อายุยืนขึ้นยืนขึ้นกระทั่งถึง 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ แต่สมาธินั้นถ้าใครทำจะทำให้ได้ผลเร็วขึ้น เพราะสมาธิเป็นกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน ฉะนั้นปัจจุบันเนี้ยมันจะได้ผลเลย กรรมเนี่ยมันจะมีวิบาก3ระดับคือ ส่งผลในปัจจุบันส่งผลในเวลาถัดมาและเวลาถัดมาอีก เวลาถัดมาคืออุปปัชชะและถัดมาอีกคืออปละปริยายะ งั้นถ้าเราต้องการให้กรรมดีนั้นมาแสดงผลก่อน ทำสมาธิ แล้วตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตปรารถนา นั้นการปรารถนาพระผู้มีพระภาคก็ให้กระทำได้ แต่กระทำภายใต้เหตุปัจจัยที่ถูกต้อง ไม่ใช่ไปอ้อนวอน นะ ไม่ใช่ไปบนบานศาลกล่าวอะไรอ้อนวอนใครไม่ต้อง นะ สร้างศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตามแบบนี้